สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 546 ใครฆ่าใครกันแน่ แรกได้ยินคำกล่าวต้วนหลิงเทียนถงซานก็อึ้งไปเล็กน้อยจากนั้นมันก็มองหยามไปยังต้วนหลิงเทียนพร้อมกล่าวเย้ยเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครถึงมีสิทธิ์กล่าววาจาเช่นนั้นกับข้า ในสายตาของถงซานนั้น ถึงแม้จะไว้ตามองไปทั่วทั้งทะเลทรายตอนเหนือแต่ผู้ที่คู่ควรจะกล่าววาจาเช่นนั้นกับมันก็มีแค่ราชันยุทธจากนิกายอูฉางและวังอุดรธมินเท่านั้นเพราะทั้งสองคนนั่นมีพลังฝีมือมิได้ด้อยไปกว่ามัน ทว่าพอวาจานี้มันดังออกจากปากต้วนหลิงเทียนก็อดมิได้ที่มันจะหัวร่อ ก็จริงที่มันไม่อาจปฏิเสธได้ว่าพรสวรรค์และศักยภาพของต้วนหลิงเทียนนั้นสูงส่ง หากต้วนหลิงเทียนสามารถอยู่รอดเติบโตไปได้คงไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่อีกฝ่ายจะทะลวงไปถึงขอบเขตพลังราชันกลับกลายเป็นราชันยุทธที่น่ากลัวคนหนึ่ง แต่ไหนเลยต้วนหลิงเทียนตอนนี้จะทำอะไรมันได้ ความต่างระหว่างพวกมันประหนึ่งสวรรค์และโลก ฮ่าฮ่าฮ่าถงซานเพิ่งกล่าวจบคำไปไม่ทันไรอาวุโสของนิกายเมฆเหินทั้งสามที่อยู่ด้านหลังถึงกับระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังลั่นฟ้า คล้ายพวกมันเพิ่งได้รับฟังเรื่องน่าขบขันที่สุดในโลกล่าก็มีปาน ต้วนหลิงเทียนผู้นี้นับว่าห้าวหาญใหญ่แล้วจริงๆยังกล้ากล่าวว่าจะฆ่าอาวุโสสูงสุด ถึงมันจะไม่ได้เอ่ยตรงๆแต่ความในวาจาเป็นเช่นนั้น ผายลมสุนัขอายุยังไม่ทันครบ30ปีถึงพลังฝีมือจะมากล้นด้วยพรสวรรค์อันสูงส่ง แต่นี่ยังต่างใดจากฝันละเมอของตัวโง่งมกัน มันคิดจริงๆหรือว่ามันจะสู้กับท่านผู้อาวุโสสูงสุดได้ เหล่าอาวุโสทั้งสามของนิกายเมฆเหินกล่าวออกอย่างสนุกปากพวกมันพ่นคำเย้ยเยาะต้วนหลิงเทียนไม่หยุด ต่อให้ฆ่าพวกมันให้ตายพวกมันก็ไม่มีวันเชื่อว่าอย่างต้วนหลิงเทียนจะมีปัญญาฆ่าอาวุโสสูงสุดได้ ผู้อาวุโสสูงสุดของพวกมันคือราชันยุทธหนึ่งเดียวของนิกายเมฆเหิน อาศัยรุ่นเยาว์วัยไม่ถึง30คิดฆ่าชนชั้นราชัน เรื่องเหลวไหลพันนี้กล่าวไปใครจะเชื่อ เดี๋ยวเจ้าจะรู้ว่าข้ามีสิทธิ์หรือไม่อาช้าก่อนข้าว่าชั่วชีวิตนี้ของเจ้าคงไม่มีทางได้รู้แล้วล่ะ แม้ต้องเผชิญถ้อยคำประมาทและหยามหยันจากถงซานและอาวุโสทั้งสามของนิกายเมฆเหินสีหน้าต้วนหลิงเทียนยังคงสงบทีท่ามิแปรเปลี่ยนใด สายตายังจับจ้องไปยังถงซานไม่วาง พอกล่าวจบมุมปากยังอดไม่ได้ที่จะยกขึ้นเผยยิ้มแสแยะ เช่นนั้นข้าจักทำลายตันเถียนของเจ้าเสียก่อนให้เจ้าดูพลังฝึกฝนชั่วชีวิตสลายหาย ทีนี้ข้าจักรอดูว่าเจ้ายังคงมีความกล้าหาญกล่าววาจาเขื่องโขเช่นนั้นอยู่อีกหรือไม่ ลูกตาถงซานเต็มไปด้วยอำมหิตจิตฆ่าฟันแผ่พุ่งออกมาเป็นริ้วยากควบคุมร่างของมันไหววูบคราหนึ่งก่อนจะพุ่งตัดฟ้ามาหาต้วนหลิงเทียนด้วยความเร็วสูงล้ำพริบตาระยะทางล้วนหดหายร่างถงซานพร้อมมังกรโบราณกว่า6 000 ตัวที่เวียนว่ายอยู่ด้านบนทะยานข้ามฟ้าเข่นฆ่ามายังต้วนหลิงเทียน ฟู่มม พริบตาร่างถงซานก็บรรลุถึงเบื้องหน้าต้วนหลิงเทียนมันยกมือขึ้นฉับไวยังผลให้อากาศแตกระเบิดคลื่นกระแทกกำจายซัดออกเป็นวงกว้างระลอกพลังที่สถานออกมายังเห็นได้ชัดด้วยตาเปล่า หากฝ่ามือที่อัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้างนั่นซัดฟาดลงมายังท้องน้อยต้วนหลิงเทียนหลักก็ตันเถียนไส้พุงคงต้องแหลก ถึงครานั้นพลังฝึกฝนชั่วชีวิตของต้วนหลิงเทียนไม่หายคงไม่ได้ สำแดง ทว่าพริบตาที่ฝ่ามือถงซานจะตบฟาดลงมาเพื่อบรรลุเรื่องราวใดๆเสียงสนั่นพลันกึกก้องในอากาศทำลายความเงียบงันจนพินาศ พี่ใหญ่ต้วน อีกทั้งขอบฟ้าไกลๆเหนือวังหลวงยังปรากฏร่างงามปานเทพธิดาอัคคีปรีทยานมาดั่งลูกไฟผ่านฟ้ามิใช่ใครที่ไหนเป็นเฟิ่งเทียนหวู่ที่มาจากจวนเจ้าพระยาเรืองฤทธิ์ด้วยความเร็วสูงสุด ทันทีที่นางเหินมาใกล้บรรลุถึงภาพไกลต้าที่เฟิ่งเทียนหวู่ได้เห็นก็คือถงซานวูบมาปรากฏเบื้องหน้าต้วนหลิงเทียน แม้นางไม่ทราบว่าถงซานคิดทำอะไรกันแน่ แต่เมื่อเห็นว่าถงซานหยุดลงเบื้องหน้าต้วนหลิงเทียนพร้อมยกฝ่ามือที่ผนึกพลังมหาศาลจนเมฆฟ้าสะเทือน นางก็รู้ดีว่าคงมิใช่เรื่องดีสำหรับพี่ใหญ่ต้วนของนางแน่แท้ หน้างามมืดลงทันใดอย่างท่วมท้นไปด้วยความหวาดกลัว ทว่าต่อมาพอนางได้เห็นว่าห้วงเวลาน่ากลัวดังกล่าวพี่ใหญ่ต้วนของนางกลับสะบัดมือซัดยันประหลาดนั่นออกไปความตื่นตระหนกผวาทั้งมวลก็สลายหายไปจากใบหน้า วูบต่อมาคล้ายนางยังหวนรำลึกถึงฉากเก่าก่อน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่นางเคยได้เห็นพี่ใหญ่ต้วนเขวี้ยงปากระดาษที่เรียกว่ายันออกมาเช่นนั้น ตอนนั้นเจ้าหมิงที่มีพลังความแข็งแกร่งระดับราชันยุทธยังต้องตายตกโดยไร้หนทางตอบโต้ ด้วยเหตุนี้เมื่อได้เห็นต้วนหลิงเทียนซัดยันออกไป นางจึงบังเกิดความโล่งใจทันที สำแดง ต่อมาเสียงตะโกนลั่นของต้วนหลิงเทียนก็เดินทางข้ามฟ้ามาถึงหูของนาง ยามนี้นางไม่ต้องดูด้วยซ้ำ ก็รู้ว่าจะบังเกิดเรื่องราวอันใด และผลลัพธ์ก็เป็นดังที่เฟิ่งเทียนหวู่คาดไว้ไม่มีผิดเพี้ยน สิ้นคำสำแดงของต้วนหลิงเทียนยันที่ยิงซัดออกไปก็พลันสลายเป็นผุยผง ถูกสายลมพัดพาปลิวไปทั่วฟ้าค่อยหายไปต่อหน้าต่อตาผู้คน พร้อมกันนั้นร่างถงซานที่ลงมือโถมมาด้วยภาวะเข่นฆ่าอย่างเกรี้ยวกราดก็คล้ายจะเซถลาลอยมาตามแรงเฉื่อย ต้วนหลิงเทียนค่อยๆเคลื่อนร่างออกไปอย่างแผ่วพริ้วหลบร่างถงซานที่พุ่งตามแรงเฉื่อยได้อย่างง่ายดาย พร้อมกันนั้นภาพประหลาดพลันเผยให้เห็นสู่สายตา เมื่อร่างต้วนหลิงเทียนพริ้วฉักหลบออกไปถงซานที่โถมเข้ามาก็ถลาผ่านต้วนหลิงเทียนไปทั้งลดระดับลงเรื่อยๆหัวของมันสายไหวไร้ควบคุมโลหิตสายหนึ่งพรั่งพรูออกมาลากยาวเป็นสายในอากาศ ตอนนี้เองพลังงานต้นกำเนิดทั้งความลึกล้ำและแนวคิดอะไรของถงซานก็สลายหายไปจากร่างหมดสิ้น ขณะที่ร่างของมันร่วงหล่นตีวงโค้งจากฟากฟ้าทุกผู้คนทันได้เห็นรอยแดงทั้งสายโลหิตที่ไหลออกจากศีรษะของมัน เหนือหว่างคิ้วของถงซานกลับปรากฏหลุมโลหิตหลุมหนึ่ง อีกทั้งหลุมโลหิตดังกล่าวยังแสกหว่างคิ้วจนทะลุออกหลังศีรษะทั้งสองด้านหน้าหลังต่างหลั่งโลหิตพร้อมของเหลวหยุ่นๆสีขาว ไม่นานก็คล้ายโลหิตจะไหลออกมาจนไม่มีเหลือ ฟิว สุดท้ายร่างถงซานก็ตกจากฟ้ากระแทกพื้นวังหลวงพร้อมเสียงดังตึงร่างของมันแหลกเหลว อวัยวะภายในทะลักออกอย่างเอ็นจอนาด ตกตายอย่างที่ไม่อาจตกตายมากไปกว่านี้ได้แล้ว ฉากกลับกลายเป็นเงียบงันไร้สรรพเสียง อาวุโสสูงสุดตายแล้ว ข้ามิได้ฝันไปใช่หรือไม่ตะตอเต่าไม้โทวแหวนนอนหนูหลิงเทียนสังหารอาวุโสสูงสุดได้จริงๆมันลงมืออย่างไรกันแน่ ในขณะที่อาวุโสทั้งสามของนิกายเมฆเหินกล่าวพึมพำด้วยความเหลือเชื่อพวกมันก็หันมามองสบตากันและต่างได้เห็นถึงความหวาดกลัวที่ผุดโผล่ในแววตาอีกฝ่าย อาวุโสสูงสุดของมันคือราชันยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดของนิกายเมฆเหิน ทว่าตัวตนที่แข็งแกร่งเช่นนั้นกลับถูกสังหารจนตายตกในพริบตา ในขณะที่อาวุโสทั้งสามกำลังหวาดผวาพรั่นกลัวร่างในชุดสีม่วงที่ลอยกลางหาวก่อนหน้าก็ดิ่งตัวพุ่งมุบลงไปด้านล่างปานเส้นสายอัศนี พริบตาร่างเขาก็มาถึงพื้นที่มีซากเนื้อเลอะเลือนของถงซานมือยกขึ้นสะบัดคราหนึ่งปรากฏพลังไร้สภาพฉุดดึงแหวนมิติออกมาจากนิ้วถงซานจะอย่างไรเสียก็เป็นราชันยุทธแน่นอนว่าในแหวนมิติของมันต้องมีสิ่งล้ำค่าที่มันพกติดตัวอยู่ไม่น้อย หนี ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนลงไปริบแหวนมิติของถงซานอาวุโสทั้งสาม เมฆเหินก็ฟื้นสติหลังจากที่พวกมันแลกเปลี่ยนท่าทีกันอีกครั้งอย่างเงียบงันต่างก็รีบพุ่งร่างตัดฟ้าหลบหนีไปทันที ล้อกันเล่นหรือไร ตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างอาวุโสสูงสุดถงซานอันเป็นถึงราชันยุทธยังถูกต้วนหลิงเทียนสังหาร ถึงแม้พวกมันจะไม่รู้ก็ตามว่าต้วนหลิงเทียนลงมืออย่างไร แต่ในสายตาของพวกมันทั้งท่าทีอีกฝ่ายที่ยังสบายสบายนั่นหากพวกมันรั้งรออยู่ก็มิพ้นตกตายตามไปแน่แท้ เพียงเวลาแค่เสี้ยวอึดใจร่างอาวุโสทั้งสามของนิกายเมฆเหินก็แจ้นไปไกลสุดฟ้าหายลับไปจากสายตาราวกับพวกมันไม่เคยปรากฏตัวมาก่อน เพื่อความอยู่รอดของตัวพวกมันละทิ้งศพเลอะเลือดของอาวุโสสูงสุดราชันยุทธหนึ่งเดียวของพวกมันอย่างไม่เหลียวหลัง พี่ใหญ่ต้วน หลิงเทียนเงยหน้าขึ้นไปมองฟ้าณจุดที่อาวุโสทั้งสามเคยอยู่ทันทีหลังจากที่ได้ยินเสียงคุ้นเคยหนึ่งดังเข้าหู อันที่จริงเพียงได้ยินไม่ต้องดูต้วนหลิงเทียนก็รู้ว่าเสียงใคร เทียนหวู่ ต้วนหลิงเทียนลอยร่างขึ้นไปในอากาศพริบตาก็มาหยุดข้างเฟิ่งเทียนหวู่กล่าวถามออกด้วยใบหน้าสงสัยทันทีลุงนี่กับคนอื่นเล่าอยู่ที่ใดแล้ว ข้าพาพวกเขาไปส่งที่จวนเจ้าพระยาเรืองฤทธิ์แล้วเฟิ่งเทียนหวู่กล่าวตอบ ต้วนหลิงเทียนหันมองไปยังขอบฟ้าทิศทางที่อาวุโสทั้งสามของนิกายเมฆเหินจากไปก่อนที่จะระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก ตอนนี้เขาได้สังหารราชันยุทธหนึ่งเดียวของนิกายเมฆเหินไปแล้วและนั่นเป็นการใช้ยันใบสุดท้ายที่บิดาแสนขี้เหนียวของเขาเหลือทิ้งไว้ให้ เกิดอาวุโสทั้งสามของนิกายเมฆเหินบันดาลโทสะคิดล้างแค้นให้กับถงซานที่เพิ่งตายตกไปเขาคงต้องถูกฆ่าตายอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ถึงแม้พลังฝีมือของเขาตอนนี้จะค่อนข้างดี แต่เขาก็ไม่กล้าพูดว่าจะสามารถเอาชนะอาวุโสทั้งสามคนนั้นได้อาศัยความจริงที่พวกมันสามารถติดตามถงซานมาได้มีแคล้วพวกมันต้องเป็นตัวตนสูงสุดธรรมชาติ แค่คนเดียวเขาก็ลำบากแล้ว ตัวตนสูงสุดธรรมชาติสำหรับขุมพลังชั้น3แล้วเป็นตัวตนที่หาได้ยากประหนึ่งขนของหงเพลิง ทว่าสำหรับขุมพลังชั้น2ย่อมมีตัวตนระดับนี้อยู่ไม่น้อย เหตุที่ขุมพลังชั้น2ได้ชื่อว่าเป็นขุมพลังชั้น2นั้นเพราะมีตัวตนระดับราชันยุทธดำรงอยู่ ด้วยเหตุเดียวกัน ถึงแม้ขุมพลังชั้น2จะมีตัวตนสูงสุดธรรมชาติมากแค่ไหน หากไร้ราชันยุทธก็จะไม่ถือว่าเป็นขุมพลังชั้นสองพวกมันจะเปรียบดั่งขุมพลังชั้นสามที่แข็งแกร่งขึ้นมามากหน่อยก็เท่านั้น สำหรับนิกายเมฆเหินตอนนี้ก็อาศัยเหตุผลข้อนี้เช่นกัน เมื่อตัวตนราชันยุทธเพียงหนึ่งเดียวของพวกมันร่วงหล่นนั่นหมายความว่านิกายเมฆเหินถูกลดระดับมาเป็นขุมพลังชั้นสองทันทีเว้นเสียแต่จะปรากฏราชันยุทธขึ้นมาในนิกายอีกสักคนตัวนิกายถึงจะคงความรุ่งเรืองสืบไปได้ ครั้งนี้นับว่าเป็นข้าที่ชนะเดิมพัน พอคิดถึงเรื่องเมื่อครู่ต้วนหลิงเทียนก็อดสูดลมหายใจเข้าลึกๆเสียไม่ได้ พี่ใหญ่ต้วนท่านชนะเดิมพันอันใดหรือ เฟิ่งเทียนหวู่ย่อมมีสดรับฟังดีไม่น้อยพอนางได้ยินต้วนหลิงเทียนกล่าวก็อดไม่ได้ที่จะถามออกไป เทียนหวู่ เจ้ารู้ไหมว่ายันที่ข้าใช้สังหารถงซานนั่น มันเป็นยันแผ่นสุดท้ายที่ข้ามี เมื่อกล่าวถึงตรงนี้ต้วนหลิงเทียนก็ระบายลมหายใจออกมา ต่อหน้าเฟิ่งเทียนหวู่เข้าก็ไม่คิดจะปิดบังอะไรให้มาก อะไรนะ เมื่อได้ยินคำกล่าวของต้วนหลิงเทียนสีหน้าเฟิ่งเทียนหวู่ก็เผยความตกใจออกมาทันทีพระพี่ใหญ่ต้วนเมื่อครู่ท่านแค่แสดงทีท่าข่มขู่อาวุโสทั้งสาม ของนิกายเมฆเหินหรือ ถูกแล้ว ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับโดยไม่ปฏิเสธอะไร ตั้งแต่แรกขณะเขาเดินทางกลับมาจากอาณาจักรพนาคารามเขาก็คิดถึงเรื่องที่จะใช้ตราผนึกมารไม่น้อยทว่านั่นเป็นอะไรที่เขาไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังคิดใช้ตราผนึกมารเพื่อจัดการกลุ่มจอมยุทธสูงสุดธรรมชาติให้หมดสิ้นไม่ใช่แค่คิดจะใช้มันเพื่อฆ่าหนึ่งในราชันยุทธของขุมพลังชั้นสองเท่านั้น เพราะอย่างไรเสียเขาก็เหลือยันอยู่ใบเดียว วันนี้เดิมทีเขาคิดจะใช้ตราผนึกมารเพื่อฆ่าอาวุโสที่เหลืออยู่ให้หมดหลังจากที่ใช้ยันฆ่าถงซานไปแล้ว ทว่าในใจของเขากลับบังเกิดความคิดส่องประกายขึ้นมาวูบหนึ่งและยังผลให้เขาลงมือทั้งแสดงท่าทีออกไปอย่างก่อนหน้า สุดท้ายเขาก็สามารถดำเนินแผนการตามนั้นได้สำเร็จ สร้างสภาวะอันน่ากลัวเร่งเร้าบรรยากาศลี้ลับฆ่าถงซานด้วยยันในจังหวะที่เหมาะสมที่สุดกระทั่งยังลงไปริบสินสงครามด้วยท่าทางสงบ ทั้งหมดนั่นเป็นการข่มขู่ให้อาวุโสทั้งสามของนิกายเมฆเหินหวาดกลัวจนต้องล่าถอยไป ต้วนหลิงเทียนข้าว่าเจ้าเองก็คงเคยได้ยินคำนี้ใช่หรือไม่ตั๊กแตนจ้องจับจักจั่น หารู้ไม่ว่านกขมิ้นอยู่ด้านหลัง ทันใดนั้นเองมีเสียงเย้ยหยันหนึ่งดังลงมาจากฟากฟ้า เสียงที่ดังขึ้นมาอย่างกระทันหันทำให้หน้าต้วนหลิงเทียนถึงกับเปลี่ยนสีทันใด กระทั่งใบหน้างามกระจ่างหมดจดของเฟิ่งเทียนหวู่อันมีเสน่ห์ดึงดูดบุรุษเองก็เริ่มถอดสีไม่ต่าง เสียงนี่คุ้นหูข้านัก มันเป็นใครกัน ต้วนหลิงเทียนส่ายหน้าคราหนึ่งค่อยแหงนมองไปยังฟ้าเบื้องบนอันเป็นทิศทางของต้นเสียงคิ้วยังขมวดย่นยู่เป็นปมใจพยายามนึกบืนว่าเสียงดังกล่าวเคยได้ยินจากที่ไหนมาถึงได้คุ้นหูนัก จนเมื่อต้วนหลิงเทียนได้แลเห็นร่างสามร่างที่โรยตัวลดจากหมู่เมฆลงมาปรากฏขึ้นในอากาศหน้าเขาก็เคร่งขรึมขึ้นมาโดยพลันเมื่อสายตาเหลือบไปเห็นร่างที่ลอยอยู่หลังสุด สัวเยเว่ย เรียกว่าในสายตาต้วนหลิงเทียนยามนี้โลกทั้งใบคล้ายหลงเหลือแต่เพียงชายหนุ่มที่ลอยอยู่ไกลตา ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดของนิกายอูฉางสัวเยเว่ย เขายังจดจำได้ดี หลังจากที่เขาขึ้นไปยังชั้นที่ 4 ของตำหนักฉิงฟงของขุมทรัพย์จักรพรรดิเขาสัวเยเว่ยและยอดฝีมือรุ่นเยาว์ของวังอุดรธมินชวีชิง ต่างเป็นผู้ที่บรรลุถึงใจกลางของชั้นที่ 4 ตอนแรกสัวเยเว่ยก็ร่วมมือกับชวีชิงหมายกลุ่มรุมสังหารเขา ทว่าในขณะที่ชีวิตของเขากำลังอยู่ในห้วงวิกฤตเป็นตายเขาได้บังเอิญเปิดกลไกของชั้นที่ 4 อย่างไม่ตั้งใจกระทั่งสิ่งนั้นยังเบี่ยงเบนความสนใจของพวกมันไปจากเขาทำให้เขาสามารถรอดตายมาได้ในที่สุด หลังจากที่รอดตายมาได้เขาก็ได้รับของรางวัลส่วนหนึ่งของชั้นที่ 4 ที่ทั้งสองคนไม่ทันได้สังเกตเห็นอันเป็นผลไม้วิญญาณผลหนึ่งสุดท้ายก็อาศัยจังหวะที่ทั้งคู่เผลอกลืนกินผลไม้วิญญาณดังกล่าวลงไปจนยังผลให้ด่านพลังของเขายกระดับพัฒนาไปได้สำเร็จ หลังจากที่ด่านพลังของเขาทะลวงขั้นแล้วเสร็จสัวเยเว่ยกับชวีชิงก็คล้ายรู้ตัวสุดท้ายก็เป็นเขาลงมือสังหารชวีชิงที่คิดเข้ามาชิงผลไม้วิญญาณไปในกระบวนท่าเดียว ในขณะที่เขาเตรียมจะสังหารสัวเยเว่ยเป็นรายต่อไปเขากลับพบว่าพลังงานต้นกำเนิดในร่างปั่นป่วนอย่างหนักเพราะการยกระดับพัฒนาทำให้เขาจำต้องหยุดไล่ล่าสัวเยเว่ยลงอย่างช่วยไม่ได้ สุดท้ายเพราะเหตุนี้สัวเยเว่ยที่สมควรตายตกด้วยน้ำมือเขาก็สามารถหลบหนีเก็บกู้ชีวิตกลับไปได้สำเร็จ หลังจากที่สัวเย่หนีไปต้วนหลิงเทียนก็รู้ตัวดีว่าอีกฝ่ายสมควรนำภัยพิบัติมาสู่เขาแน่นอน เพราะเกรงว่าอีกฝ่ายจะไม่เพียงแต่เผยแพร่ข่าวที่ต้วนหลิงเทียนสังหารชวีชิงกระทั่งเรื่องราวที่เขาน่าจะขึ้นไปยังชั้นที่ 5 ของตำหนักฉิงฟงได้สำเร็จจนรับเศษความลึกล้ำในร่างของจักรพรรดิฉิงฟงไปครองก็น่าจะถูกมันบอกเล่าเรียบร้อย ที่ต้องมาในที่สุดก็มา หลังจากที่ได้เห็นสัวเยเว่ยปรากฏกายพร้อมด้วยชายชราที่ไม่คุ้นหน้าต้วนหลิงเทียนก็ตระหนักดีว่าสิ่งที่เขากลัวมันได้เกิดขึ้นแล้ว ชายชรานั่นเกรงว่าพลังฝีมือคงไม่ได้ด้วยไปกว่าถงซานที่ถูกเขาสังหารโดยใช้ยันแผ่นสุดท้ายของบิดาแสนตระหนี่ก็เป็นถึงตัวตนระดับราชันยุทธเพียงหนึ่งเดียวของนิกายเมฆเหิน มันสมควรเป็นราชันยุทธของนิกายอูฉางสินะ ใบหน้าต้วนหลิงเทียนพยายามคงสงบเอาไว้เท่าที่จะทำได้อย่างไรในใจเขาก็อดไม่ได้ที่จะบังเกิดมรสุมโหมกระหน่ำต่อหน้าถงซานที่เขายังคงความสงบอยู่ได้ล้วนเป็นเพราะเขามีแผนรองรับ ในมือของเขายังมียันแผ่นสุดท้ายที่บิดาแสนตระหนี่เหลือทิ้งไว้ให้ทำให้เขาสามารถฆ่ามันได้ง่ายดาย ที่ยากไม่น้อยก็คือเรื่องที่เขาต้องสร้างสภาวะและบรรยากาศขู่ข่มให้อาวุโสทั้งสามนั่นล่าถอย ด้วยมีแผนรองรับถึงแม้เขาจะเผชิญหน้ากับราชันยุทธอย่างถงซานเขาก็ยังคงรักษาความสงบเอาไว้ได้ทั้งยังเผยทีท่ามั่นใจออกมา นี่คือเหตุผลที่เขายังแลดูสงบไม่หวั่นไหวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับราชันยุทธอย่างถงซาน หากทว่าตอนนี้เรื่องราวกลับต่างออกไปแล้ว เรื่องที่ข้าพูดกับเทียนบูเกรงว่าพวกมันคงได้ยินกันแล้ว ต้วนหลิงเทียนยังจำได้ดี หลังจากที่เขาบอกเฟิ่งเทียนหวูเรื่องใช้ยันใบสุดท้ายสังหารถงซานไปเสียงของสัวเยเวียก็ดังขึ้นมาทันที เห็นได้ชัดว่ามันได้ยินเรื่องราวที่เขาตั้งใจว่าจะไม่ปิดบังเฟิ่งเทียนหวู พอตระหนักได้ถึงจุดนี้ใจต้วนหลิงเทียนก็จมลงโดยพลัน เมื่อมียันในมือเขาไม่เกรงกลัวอะไรราชันยุทธ ตอนนี้ปัญหาก็คือยันของเขาใช้ไปหมดสิ้นแล้วไม่อาจพึ่งพาพลังสังหารอันน่ากลัวของยันได้อีกสืบไปการจะจัดการกับราชันยุทธนั่นได้มีแต่ต้องใช้พลังฝีมือตัวเองเท่านั้น อนิจจาถึงแม้พลังฝีมือของเขาตอนนี้จะนับว่าไม่ใช่ชั่วแต่เขาก็เร่งเร้าความแข็งแกร่งได้แค่3,500 มังกรโบราณเท่านั้นถึงแม้จะใช้กระบี่วิญญาณกึ่งราชวงศ์แล้วเรียกว่านั่นเป็นพลังทั้งหมดที่เขาใช้ออกได้ เมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับราชันยุทธที่สามารถสำแดงพลังความแข็งแกร่งของมังกรโบราณ 6,000 หรือ 7,000 กว่าตัวเขารู้ดีว่ามันยังไม่พอ เรียนอาวุโส มันคือต้วนหลิงเทียน มันเป็นคนสังหารเหลยจงกับชวีชิง สัวเยเวียกล่าวกับชายชราเบื้องหน้าด้วยความเคารพ ลูกตาของชายชราในชุดขาวที่แววตาเย็นเยือกคล้ายไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆแทรกซึมอยู่ในนั้นพลันทอประกายเรืองวูบขึ้นมาโดยพลันหลังได้ยินคำสัวเยเวีย เจ้าหน้าหรือต้วนหลิงเทียนที่มีโชควาสนาได้รับเศษความลึกล้ำทั้ง3ชิ้นจากร่างของจักรพรรดิในขุมทรัพย์จักรพรรดิ ชายชราชุดขาวมองต้วนหลิงเทียนอย่างเฉยเมยค่อยๆกล่าวถามออกมาอย่างช้าๆข้าคือต้วนหลิงเทียนนะใช่แต่เรื่องที่เจ้ากล่าวว่าข้ามีโชควาสนาได้รับเศษความลึกล้ำจากร่างจักรพรรดิทั้ง3ชิ้นออกจะเป็นอะไรที่เหลวไหลอยู่บ้าง ต้วนหลิงเทียนมองสบตากับชายชราชุดขาวอย่างไร้ความเกรงกลัวสีหน้าท่าทางยังคงความสงบเอาไว้ได้ ต้วนหลิงเทียนอย่าได้เสแสร้งแกล้งเซ่อ ชายชรายังไม่ทันได้ตอบคำอะไรกลับเป็นสวยเยเวียที่แค่นคำเย้ยย่อออกมาอย่างดุร้ายชั้นที่4ของตำหนักฉิงฟงมีแค่ข้าเจ้าแล้วก็ชวีชิงเท่านั้นที่ผ่านหนทางแห่งอุปสรรคมาได้ หลังจากที่เจ้าสังหารชวีชิง ข้าก็จักไปแสวงหาโอกาสเช่นนั้นนอกจากข้าก็เหลือแต่เจ้าเพียงผู้เดียวที่มีโอกาสขึ้นไปชั้นที่5ของตำหนักฉิงฟงในเมื่อข้าไม่ได้หากไม่ใช่เจ้ารับเศษความลึกล้ำในร่างกายของจักรพรรดิแล้วจักเป็นใคร สัวเยเวี่ยแสยยิ้มเย้ยออกมา มันก็จักไปแสวงหาโอกาส หลังจากได้ยินวาจาสีหน้าต้วนหลิงเทียนก็แลดูแปลกๆไปทันที เขายังจดจำได้ดี ตอนนั้นเป็นเขาฆ่าชวีชิงอย่างง่ายดายจนทำให้สัวเยเวี่ยหวาดกลัวจนต้องรีบหนีตะลีตาเหลือก ไฉนมันกลับกลายจากซ้ายเป็นขวาหนีหางจุกตูดกลับกลายเป็นจากไปแสวงหาโอกาสได้ สัวเยเวี่ยข้ารู้ดีแก่ใจว่าเจ้าอิจฉาพรสวรรค์ที่สูงส่งของข้าหลังจากเห็นข้าฆ่าเหลยจงไม่เพียงเท่านั้นเจ้ายังคิดแย่งชิงเศษความลึกล้ำที่ข้าได้รับจากส่วนนอกของขุมทรัพย์จักรพรรดิอีก ต้วนหลิงเทียนมองไปยังสัวเยเวี่ยอย่างสงบกล่าวออกอย่างไม่รีบไม่ร้อนแต่เพียงเพราะความโลภและเห็นแก่ตัวของเจ้ากลับเสกสรรปั้นแต่งเรื่องเหลวไหลมาใส่ร้ายป้ายสีข้านี่มันจะไม่เกินไปหน่อยหรือไง จะ เจ้าว่าข้าใส่ร้ายป้ายสีเจ้าหรือ วาจาต้วนหลิงเทียนทำให้หน้าสัวเยเวี่ยขาวซีดจากโทสะทันใด ยังยากที่จะสงบอารมณ์ได้อยู่นาน แล้วไม่ใช่หรือไง เมื่อเห็นหน้าตาสัวเยเวี่ยกลับกลายเป็นอัปลักษณ์ปั้นยากต้วนหลิงเทียนก็ไม่คิดปล่อยให้มันรอดไปง่ายๆยังกล่าวย่อออกมาสืบต่อเจ้าเห็นข้าขึ้นไปยังชั้นที่5หรือไงแล้วเจ้าแน่ใจนักหรือว่าเห็นข้ารับเศษความลึกล้ำทั้งสามมากับตา ต้วนหลิงเทียนกล่าวจี้ย้ำซ้ำและซ้ำเล่าทำให้สัวเยเวี่ยจำต้องอับจนคำพูดไม่รู้จะกล่าวตอบอย่างไร อะไรพูดไม่ออกไม่คิดแต่งเรื่องแล้วหรือ เมื่อเห็นว่าสัวเยเวี่ยได้แต่อ้าปากพงาบงาบเพราะจนด้วยคำพูดต้วนหลิงเทียนก็กล่าวด้วยรอยยิ้มทันที เพราะความแค้นส่วนตัวระหว่างเจ้ากับข้าเจ้าถึงกับไม่ลังเลอะไรใส่ร้ายป้ายสีข้าเพื่อแก้แค้นเท่านั้นยังไม่พอยังคิดหลอกใช้อาจารย์ของเจ้าอันเป็นถึงราชันยุทธของนิกายอูฉางอีก วาจาต้วนหลิงเทียนเปล่งออกชัดถ้อยชัดคำแต่ละคำเป็นดั่งมีดกรีดแทงลงกลางใจสัวเยเวี่ยนำพาให้หน้าสัวเยเวี่ยยิ่งมายิ่งบิดเบี้ยวด้วยโทสะ ทั้งคำพูดของต้วนหลิงเทียนไม่เพียงแต่จะทำสัวเยเวี่ยหน้าเบี้ยวเท่านั้นกระทั่งชายชราและชายวัยกลางคนที่มาพร้อมสัวเยเวี่ยยังหันไปมองมันทันที ท่านอาจารย์ ขอท่านอย่าได้ฟังลมปากเหลวไหลของต้วนหลิงเทียน เมื่อเห็นชายวัยกลางคนกับชายชรามองมาเขม็งหน้าสัวเยเวี่ยก็เปลี่ยนสีรีบกล่าวออกมาทันทีทุกวาจาที่ข้ากล่าวก่อนหน้าล้วนเป็นความจริงทั้งสิ้น เป็นเรื่องจริงที่ตอนนั้นมีมันกับข้าที่มีโอกาสขึ้นไปยังชั้น5ของตำหนักฉิงฟงและรับเศษความลึกล้ำทั้งสามจากร่างจักรพรรดิมาครอง ตอนนี้สัวเยเวี่ยหวาดกลัวไม่น้อยด้วยเกรงว่าอาจารย์ของมันจะเชื่อคำของต้วนหลิงเทียนเข้าจริงๆเจ้าจะพล่ามอันใดให้มากทั้งหมดล้วนเป็นเจ้าคาดเดาเอาเองทั้งนั้น ต้วนหลิงเทียนยิ้มเยาะ ก็ใช่ที่หลังจากนั้นเป็นการคาดเดาส่วนตัวของข้าแต่หลังจากที่เจ้าฆ่าชวีชิงและข้าจากไปแล้ว เจ้าก็มีอาจปฏิเสธได้ว่าชั้นที่สี่เหลือแค่เจ้าเพียงคนเดียว หลังจากที่เห็นชายชราพยักหน้าให้ด้วยความไว้วางใจจากอาจารย์ที่มีต่อศิษย์สวยเยเวียก็ขจัดความกลัวต้วนหลิงเทียนออกไปแล้วกล่าวออกมาชัดถ้อยชัดคำ สิ่งที่ข้ากระทำยังมีใดที่ข้าต้องปฏิเสธ ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกเสียงเบาแต่เรื่องที่เจ้ากล่าวออกมาไม่ใช่ว่ามันจะเกินความจริงไปหน่อยหรือไรเจ้ามั่นใจหรือว่าที่เจ้าจากไป เพราะเจ้าคิดไปสำรวจชั้น5ของตำหนักฉิงฟงเพื่อแสวงหาโอกาส เมื่อเห็นสีหน้าสวยเยเวียเริ่มคล้ำลงต้วนหลิงเทียนก็ไม่คิดจะปล่อยมันไปโดยง่ายเลือกที่จะฉีกหน้าที่มันพยายามรักษาเอาไว้จนถึงเฮือกสุดท้ายลงทันทีแปลกนัก เพราะเท่าที่ข้าจำได้มีแต่คนที่หนีหางจุกตูดไปเพราะความกลัวไม่ใช่หรือ ฮึมเจ้าอย่าได้คิดเปลี่ยนเรื่องเศษความลึกล้ำทั้ง3ชิ้นในร่างของจักรพรรดิสมควรอยู่ที่เจ้าเป็นแน่สวยเยเวียสูดลมหายใจเข้าลึกๆสะกดอารมณ์ที่ขุ่นมัวจากการถูกกล่าวจี้ยั่วยุค่อยกล่าวออกมาเสียงเย็น เจ้าแน่ใจงั้นเหรอ เมื่อได้เห็นชายชราที่น่าจะเป็นราชันยุทธและชายวัยกลางคนที่น่าจะเป็นอาวุโสระดับสูงของนิกายอูฉางขนทั่วร่างต้วนหลิงเทียนยังอดลุกชันด้วยความกลัวเสียไม่ได้หากแต่สีหน้าท่าทีภายนอกของเขายังคงความสงบเอาไว้เท่าที่จะทำได้ ย่อมแน่ สัวเยเวียไม่ลังเลเลยที่จะกล่าวตอบคำ งั้นถ้าหากข้าสาบานด้วยทันอัศนี99ว่าข้าไม่ได้เอาเศษความลึกล้ำทั้งสามจากร่างจักรพรรดิมาเล่า ต้วนหลิงเทียนเอ่ยถาม เจ้ากล้างั้นเหรอ สัวเยเวียแค่นคำออกมาอย่างเย้ยหยัน หัวยังเชิดสูงขึ้นราวถือไพ่เหนือกว่า หากแต่ครู่ต่อมามันก็ต้องตะลึงงัน เมื่อได้เห็นภาพเรื่องราวเบื้องหน้า ต้วนหลิงเทียนพลันกัดนิ้วหลังโลหิตก่อนที่จะกล่าวคำสาบานด้วยโลหิตว่าเขาไม่ได้รับเศษความลึกล้ำทั้งสามจากร่างจักรพรรดิ เปรียง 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 เสียงอัศนีบาทฟาดติดต่อกัน9คำรบยังดังสนั่นจนต้วนหลิงเทียนเฟิ่งเทียนหวู่คนของนิกายอูฉางทั้งสามกระทั่งผู้คนทั้งวังหลวงได้ยินอย่างชัดเจน หลังจากเสียงอัศนีฟาด9ครั้งสิ้นสุดเหนือฟ้าก็กลับกลายเป็นเงียบงัน อัศนีลงทันกลับไม่ได้ฟาดผ่าลงมาอย่างที่สัวเยเวียคาดคิดเอาไว้ เป็นไปได้อย่างไรกัน หน้าสัวเยเวียเปลี่ยนสีกลับกลายทันใดคล้ายมันไม่อาจทำใจเชื่อความจริงนี้ได้